โหพี่สีนี้สีอะไรสวยจัง
สีนี้เขาเรียกสีเขียวอมเทา
เอ้าเหรอโอ้
มาใหม่
โหต้องมองใกล้ๆแล้วเนี่ยนี่มองไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามีเขียวอมเทา
เขียวอมเทา ใช่ มองไกลๆเหมือนสีเทาดำนะแต่จริงๆไม่ใช่นะคือสีเขียวอมเทานะสีเขียวเข้มนะ
โอ้โห สีคลาสสิกมากเลยอะ
ใช่อันนี้คือสวยมากชอบมาตรวจให้คุณลูกค้าเขา เป็นเตียงนอนรุ่น P21 แล้วคุณลูกค้าเนี่ยเลือกสีเขียวอมเทาแบบนี้สวยงามมาก
อืม
นี่ มี option ตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมเอาไว้สำหรับชาร์จแบตมือถือได้
อืม
นี่มี option ตรงนี้มีสวิตช์เปิดไฟได้ตรงนี้เห็นนะ
อืม
ตรงนี้ชาร์จแบตมือถือได้แบบนี้เลย
อืม
นี่ option ลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะเห็นนะถอดออกมาแบบนี้เลยจะเจอช่องเก็บของด้านในนี้เปิดอย่างนี้ นี่ เห็นไหมเจอช่องเก็บของนี่
ว้าว
เก็บได้นะครับเก็บเสร็จเรียบร้อยนำแผ่นชักตรงนี้ปิดเข้าไป นี่แล้วนำลูกลิ้นชักตรงนี้นะปิดเข้าไปเลย รุ่น P21 เนี่ยเบาะจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
ฐานเย็บลายดึงกระดุม
แล้วอันนี้กระดุมเป็นแบบไหนอ่ะ
อันนี้เป็นกระดุมแบบคริสตัลหรือจะเลือกเป็นกระดุมหนังก็ได้นะแล้วแต่สั่ง
อ๋อ ไหน
ของเราเนี่ย
ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ โอ้โห
อันนี้เป็นคริสตัลของเราเนี่ยเป็นโรงงาน
วิบวับมากวิบวับมาก
ผลิตนะสามารถเลือกสีได้เลือกขนาดได้ บางท่านลูกค้าไม่เข้าใจ อาจจะคิดว่ามาสเปคนี้ก็ต้องสีนี้เลยไม่ใช่นะคือสามารถสั่งได้นะเลือกสีได้
แล้วถ้าลูกค้าไม่ชอบคิตตันล่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นกระดุมหนังได้ ตัวเบาะอาจจะเปลี่ยนลายเป็นลายอื่นก็ได้นะแล้วแต่ชอบ
อืม อืม
นะแล้วก็ตรงนี้คำถามสำคัญคือคุณลูกค้าเขาไม่เข้าใจบางท่านบอกว่า ลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจเขาถามว่าใช้งานไฟตรงนี้ยังไงใช่ไหมนี่เราต่อสายสำเร็จรูปแบบนี้เห็นไหมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เสียบเข้ากับตัวบ้านแบบนี้
อืม
ปุ๊บใช้งานนี่ที่หัวเตียงตรงนี้ได้เลย
ว้าว
อันนี้จะเป็น option ของ รุ่น P21 ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับ